ครับเอียงเฉียงเพราะว่าเวลานั้นรถก็จะออกไปข้างหน้าได้เลยนะครับ ผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับ Tractor Dome Channel ครับ วันนี้เครื่องอัดฟางเรามาถึงแล้วครับ HB 135ครับผม โอ้ ใหญ่ครับอันนี้พี่ช่างก็กำลังแก้เชือกออกนะครับ นี่ครับ135ครับ HB 135นะครับของคูโบต้านะครับตัวนี้ นี่ครับ มาเดินดูรอบๆครับ ตัวนี้พี่ผมวางเงินดาวน์100,000 บาทนะครับส่ง3 ปีปีละ2 ครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้นะครับ ที่ เซลล์เขาคำนวณมาให้นะครับ นี่ครับมันก็ใหญ่อยู่นะครับ เราจะใช้เครนยกลงครับ มันจะเป็นยังไงมา ดูกันครับเครนแล้วคุณผู้ชมครับ มันก็มีสายรัดไว้ยกอยู่นะครับ นี่ครับ แดดกับ สภาพอากาศแดดร้อนๆครับ นี่ของใหม่แกะกล่องเลยครับ นี่ครับ ผมถามที่ศูนย์หลายศูนย์แล้วนะศูนย์คูโบต้าแสงทองอุดรเนี่ยผมถามเขาบอกไม่มีของนะครับแล้วก็ คูโบต้าบ้านดุงก็ถามนะครับ ก็บอกว่า คือยังไงล่ะก็คือไม่ใช่ลูกค้าเก่าก็คือเขายังไงนะครับ อย่างนั้นแหละทีนี้ก็เลยติดต่อไปคูโบต้าปิติแท็กเตอร์สว่างแดนดินนะครับ ก็คือ เซลออสนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เลยตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้โอนเงินมัดจำไปก่อนแล้วนะครับ10,000ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะยกลงมาเลยนะครับแล้วก็รถไถไปลากเอาเลยนะครับ ถ้าลอยแล้วก็คือถือประคองช่วยได้นะครับ ผมนึกว่าเซลออสจะมาไม่มานะครับ นี่แต่ทีมช่างนะครับมานะครับ เซลออสว่าจะมาก็สงสัยแกติดงานครับ มาติดตามรับชมได้นะครับที่ คลิป ทางช่อง YouTube ก็คูโบต้าปิติแท็กเตอร์นะครับ แล้วก็ TikTok Facebook มีหมดนะครับ ช่องทางออนไลน์นะครับ ครับมาถึงนะครับ ใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ คูโบต้าปิติแท็กเตอร์นะครับ ก็สวยอยู่นะครับ นี่ครับ วิธีการครับ ลากจูงนะครับ นี่ครับเจ้าของเครื่องครับลูกชายผมเองครับ ถ้าใครมีกิจการด่วนนี้ก็ออกได้นะครับแต่บางคนที่ เครื่องอัดฟาง ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ ซื้อเพิ่มอีก10 ม้วนใช่ไหมวะ10 ม้วนนะครับแล้วก็แถมอีก แถมมากับตัวเครื่องอีก2 ม้วนครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ไว้เก็บของเก็บอุปกรณ์ได้ครับตรงนี้นะ นี่ครับ แถมอีก2 ม้วนแล้วก็ตัวนี้เป็นเชือกนะครับไว้รัดเข้ากับตัวรถ เนี่ยมันก็มีโซ่ไว้ไต่เดินของมันนะครับ มีเครื่องนั่นเครื่องนี่ครับ ปิดอย่างนี้ครับวิธีการปิด ก็ล็อกแบบไอ้นี่ธรรมดานี่นะครับ เหมือนฝาท้ายรถนี่แหละ เสร็จครับ135ครับนี่ ชมประกอบแล้วครับเดี๋ยวเอาสลักฐานมาใส่ครับสลักเล็กๆตัวเนี้ย สลักล็อกครับ ตัวนี้ก็ใส่ยากเหมือนกันครับ มาดูนี่ครับ ตัวนี้ใช้แกนยกลากนะครับ โอเคนะครับไปเจอกันกับผมคลิปหน้านะครับกับแท็กเตอร์โดมครับ เดี๋ยว EP 2ครับรอดูพี่ช่างเขาแนะนำครับ กราบสวัสดีครับ